ถือว่าเป็นอีกบุคคลที่กล้าเปิดตัวและสนับสนุนเป็นกระบอกเสียงเรื่องสิทธิเท่าเทียมกันของชาว LGBTQ ให้สังคมก้าวไปสู่ความเท่าเทียมกันทางเพศอย่างแท้จริง ทั้งยังสนับสนุนให้เกิดกฎหมายสมรสเท่าเทียมในประเทศไทย วู้ดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดาได้รับการคัดเลือกรับรางวัลอัธนารีศวรครั้งที่ 5 พิจารณาจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิชื่อรางวัลแห่งความภาคภูมิใจประเภทบุคคลโดยมีประธานในพิธีคือ ท่านทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งรางวัลนี้ให้ความสำคัญและเกิดความภาคภูมิใจในการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ทางเพศของบุคคล พร้อมทั้งเป็นการปกป้องสิทธิของตนเองและบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ เพื่อเป็นการร่วมผลักดันให้เกิดความเท่าเทียมในสังคมไทย ภายใต้ชื่อ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจด้านความหลากหลายทางเพศ Pride Award บุคคลหลากหลายทางเพศ บุคคลที่ดำเนินงานอุทิศตนเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนี้มาอย่างยาวนาน วู้ดดี้ วุฒิธรได้เผยความรู้สึกว่า วู้ดดี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจด้านความหลากหลายทางเพศ Pride Award หรือรางวัลอัธนารีศวรครั้งที่ 5 ที่จัดโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย ครั้งนี้ครับดีใจที่ประเทศของเราและสังคมเปิดรับความหลากหลายจนต่างชาติทั่วทุกมุมโลกมองเห็น สำหรับเราคนไทยยังรอวันที่คุ้มครองสิทธิที่เราควรจะได้ จนกว่าจะถึงวันนั้นวูดดี้ในฐานะสื่อและ LGBTQ คนหนึ่งก็จะทำทุกวิธีทางสุดความสามารถช่วยกันร่วมผลักดันให้เราทุกคนได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน สุดท้ายขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานและทุกคนที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวทีมงานชุมชน LGBTQ+ และแฟนเพจของวูดดี้ที่เป็นแรงบันดาลใจและสนับสนุนให้วูดดี้มาถึงจุดนี้ รางวัลนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น และวูดดี้มีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำงานต่อไปเพื่อสร้างความเท่าเทียมและเกิดการยอมรับในสังคมไทย ยอและขอแบ่งปันความภูมิใจและความสุขนี้ให้กับทุกๆคนครับ